สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch5 วันนี้ผมก๊อฟ Catch5 จะมาแนะนำวิธีการแปลงไฟล์รูปภาพเป็น PDF บน iPhone ได้ง่ายครับ ก่อนหน้านี้พี่ก๊อฟเคยแนะนำวิธีการแปลงมาแล้ว แต่ไม่ต้องโหลดแอปใช่ไหมครับ แต่พบปัญหาว่าเอ๊ะแปลงได้ทีละรูปมันช้าใช่ไหมครับ มีน้องคนหนึ่งถามว่าต้องการแปลงครั้งละหลายรูปได้ไหม ต้องบอกว่าได้ครับ ซึ่งพี่ก๊อฟจะแนะนำแอปชื่อว่า iLovePDF นะครับ ซึ่งขั้นตอนในการแปลงตรงนี้ทำยังไง ไปชมกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการแปลงไฟล์รูปภาพเป็น PDF นะครับด้วย iPhone ได้ง่ายครับ หลาย ๆ ไฟล์พร้อมกันนะครับ พอดีมีคนสอบถามว่าต้องการแปลงไฟล์รูปภาพนะครับ หลาย ๆ ไฟล์ให้เป็น PDF นะครับทำยังไงนะครับ ขั้นตอนก็คือให้เราโหลดโปรแกรมชื่อว่า iLovePDF นะครับ iLovePDF นะครับที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ เราจะสามารถพิมพ์ค้นหาก็ได้นะครับ หรือจะกด link ด้านล่างที่พี่ก๊อฟทิ้งไว้ให้นะครับ ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ พอเราได้โปรแกรมตัวนี้ขึ้นมานะครับ ก็ให้ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อติดตั้งเรียบร้อยให้กดเปิดครับ กดเปิดเข้ามาปุ๊บนะครับ ให้เรามาสังเกตเครื่องมือด้านล่างครับ เครื่องมือด้านล่างก็คือเมนูด้านล่างนะครับ ให้กดมาที่หัวข้อเครื่องมือครับ เครื่องมือนะครับที่พี่ก๊อฟชี้อยู่ตรงนี้นะครับ ที่เป็นรูปประแจนะ ตรงกลางตรงนี้นะครับ แตะเข้าไปครับ เมื่อเราแตะเข้ามานะครับ เราจะเห็นเมนูเครื่องมือต่างๆนะครับ ให้มาที่หัวข้อแรกเลยครับ รูปภาพเป็น PDF ครับ รูปภาพเป็น PDF นะครับ ตรงนี้นะครับที่พี่ก๊อฟชี้อยู่ตรงนี้นะ แตะเข้าไปได้เลยครับ เมื่อเราแตะเข้ามานะครับ ให้เรากดเครื่องหมายบวกครับ เครื่องหมายบวกนะครับ ตรงนี้นะ แตะเข้าไปครับ จากนั้นนะครับก็จะปรากฏ 3 หัวข้อให้เลือกครับ หัวข้อแรกก็คือไฟล์ครับ ก็คือกดเข้าไปปุ๊บเนี่ย ก็จะ link เข้าไปที่หัวข้อแอปพลิเคชันไฟล์ของเรานะครับ ว่าเอ๊ะในไฟล์ของเราเนี่ยมีการเก็บภาพถ่ายที่เราต้องการเอามาแปลงหรือเปล่านะครับ 2 ก็คือภาพถ่ายก็คือตัว link เข้าไปที่แอปพลิเคชันรูปภาพของเรานะครับ ก็กดเข้าไปปุ๊บก็จะเข้าไปที่แอปพลิเคชันคลังรูปของเรานะครับ สุดท้ายคือกล้องครับ กล้องก็หมายความว่าเรากดถ่ายใหม่เลยนะครับ คราวนี้พี่ก๊อฟจะอ้างอิงจากตัวแอปพลิเคชันรูปภาพนะครับ ก็กดไปที่หัวข้อภาพถ่ายครับ ภาพถ่ายที่พี่ก๊อฟชี้อยู่ตรงนี้นะ แตะเข้าไปครับ เมื่อเราเข้ามานะครับ ก็จะ link เข้าไปที่หัวข้ออัลบั้มรูปภาพของเรานะครับ ก็เลือกเลยครับ แตะเลือกได้เลยนะครับ คราวนี้อย่างที่บอกว่าสามารถเลือกได้หลายๆภาพนะ นี่นะครับ แต่สูงสุดในการเพิ่ม 1 ครั้งเนี่ยได้ 10 รูปนะครับ ก็กดเลือกเข้าไปนะครับ แล้วกดเพิ่มครับ พอเรากดเพิ่มเราต้องการเพิ่มอีกได้ไหมกดเพิ่มได้ครับนะครับ ก็กดไปที่ภาพถ่ายเหมือนเดิมแล้วก็กดเข้าไปเพิ่มเติมได้นะฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะครับ แล้วก็เพิ่มไปตามความต้องการนะครับ พอเพิ่มไปเสร็จแล้วนะครับ คราวนี้เราต้องการแปลงนะครับ ก็คือแตะไปที่หัวข้อรูปนะครับ ที่เราต้องการแปลงนะครับ ทั้งหมดนะครับ ที่เราต้องการแปลง เราต้องการแปลงทั้งกี่รูปใส่ไปเลยครับนี่นะฮะ เมื่อเราได้แล้วครับ 14 ไฟล์นะครับ คราวนี้เรากดดำเนินการต่อครับกดดำเนินการต่อนะปึ๊บ จากนั้นนะครับ ตัวแอปพลิเคชันก็จะมีให้เราตั้งค่าเพิ่มเติม เช่น หมุนภาพ การวางแนว layout ของภาพเป็นแนวตั้งแนวนอน ขนาดกระดาษนะครับ แล้วก็เรื่องของระยะขอบนะครับลำดับรูปภาพนะครับ หรือรวมเป็นไฟล์ PDF ไฟล์เดียวหรือเปล่า อันนี้ก็เราก็สามารถเลือกเปิดได้นะครับ จากนั้นเราเลือกตามความต้องการเสร็จให้กดไปที่หัวข้อรูปภาพเป็น PDF ครับ รูปภาพเป็น PDF ที่พี่ก๊อฟชี้อยู่ด้านล่างนะ ตรงนี้นะครับ แตะเข้าไปได้เลยครับ เสร็จสมบูรณ์แล้วครับก็กดไปยังไฟล์ครับไปยังไฟล์ แต่ต้องบอกก่อนว่าตัวแอปพลิเคชัน iLovePDF เนี่ยจะแปลงให้ฟรี 3 ครั้งนะครับใน 1 วันนะครับหมายความว่าเราสามารถเลือกมาการแปลงไฟล์เนี่ยได้ 3 ครั้งใน 1 วันนะครับก็คือถ้าเกิดมากกว่านั้นเนี่ยจะมีเสียค่าบริการนะครับอันนี้ก็คือเราใช้งานได้ฟรีนะแต่ก่อนจะแปลงเนี่ยเราก็รวบรวมรูปได้เยอะนะครับแล้วก็แปลงทีเดียวนะครับจากนั้นให้กดไปยังไฟล์ครับไปยังไฟล์นะ จากนั้นนะครับแอปก็จะพามาที่หัวข้อโฟลเดอร์ไฟล์นะครับก็คือตัวของแอปพลิเคชัน iLovePDF นะครับนี่ก็คือไฟล์นะครับที่เราแปลงออกมาแล้วนะครับ กดเข้าไปดูได้ นี่คือเป็นไฟล์ PDF นะครับนี่นะครับทั้งหมด 14 หน้านะครับเห็นไหมนี่นะครับ เราก็แปลงไปเป็น PDF ได้แล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ เราสามารถกดส่งได้เลยครับ ก็กดไปที่หัวข้อตรงนี้นะครับจุด3จุดตรงนี้นะจุด3จุดตรงนี้นะครับปึ๊บนะครับเราก็กดคำว่าแบ่งปันได้เลยครับแบ่งปันนะครับ ตรงนี้นะครับก็คือเราสามารถส่งไปให้คนอื่นได้เลยนะครับ แล้วแต่เลยนะครับ นี่ขั้นตอนในการแปลงไฟล์นะครับ รูปภาพเป็น PDF นะครับหลายๆไฟล์พร้อมกันนะครับ ใครที่ต้องการแปลงไฟล์รูปภาพนะครับ รวมเป็นไฟล์ PDF ไฟล์เดียวนะครับ ก็นำเทคนิคนี้ไปใช้งานกันได้นะครับ และนี่ก็เป็นเทคนิคนะครับที่มาฝากกันในวันนี้ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ ก่อนจะจากกันไปครับ อยากให้กำลังใจพวกเรานะครับ สามารถกด Super Thanks นะครับ เพื่อเป็นทุนทรัพย์ในการพัฒนาช่องต่อไป หรือจะกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch5 ครับ